มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลุงพลตอบกลับนะคะ หลังทีมทนายถอนตัว จากกรณีนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มเป็นคนดูแลเรื่องน้องชมพู่ ส่วนคดีอื่นๆให้ทนายรัชพลเป็นคนดูแล ล่าสุดนะคะ ทีมทนายทั้งหมดได้ถอนตัวจากการดูแลคดีให้กับลุงพลและป้าแตน โดยให้เหตุผลว่าความคิดเห็นไม่ตรงกัน และไม่เคยได้เงินจากการทำคดี ไม่ขออยู่กับคนที่ไม่เห็นค่าตนเอง ล่าสุดนะคะ เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้นำคลิปที่ลุงพลไลฟ์หลังจากภรรยาทนายตั้มออกมาโพสต์ และมีการประกาศถอนตัวของทีมทนายตามมา โดยลุงพลได้พูดในคลิปถึงประเด็นดังกล่าวนะคะว่า หลังจากมีแฟนคลับแสดงความเป็นห่วงว่าทนายตั้มมีปัญหาอะไรกับลุงพลหรือไม่จึงมีการออกมาโพสต์จากภรรยาอย่างเดือด ซึ่งลุงพลพูดในคลิปว่าตนเองไม่มีปัญหาอะไรกับทนายตั้ม และทนายตั้มก็เพิ่งจะเดินทางมาบ้านกกอกวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ไม่มีปัญหาอะไรกัน พร้อมระบุว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นหรือไม่ ผมถามหน่อย มันมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า ผมรู้นะครับ แต่ผมเลือกที่จะไม่พูด โดย เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ระบุนะคะว่า เพราะแบบนี้ไง เราถึงไปต่อด้วยกันไม่ได้ เกิดเรื่องขนาดนี้ยังเฉยไฉว่าทนายตั้มเป็นอะไร ไม่มีอะไรกับผม ไม่เกี่ยวกับผม แล้วลงท้ายด้วยความกำกวมให้คนเข้าใจผิดทนาย ว่ามีอะไรแอบแฝงตนรู้ แต่เลือกที่จะไม่พูด ถ้าจำเลยในคดี เจตนามีอะไรกังวลสงสัยในตัวทนายควรจะพูดตรงๆกับทนาย แบบทนายพูดตรงๆว่าไม่พอใจพฤติกรรมของจำเลย จำเลยก็เลยเปิดใจกับทนายของตน ไม่ใช่ไปเปิดใจกับพระ กับผู้จัดการขายครีม เรื่องของคดี ควรจะเก็บเอาไว้คุยกับทนายเท่านั้น ไม่ใช่เอาไปเล่าหลังไมค์ให้คนนั้นคนนี้ฟัง อย่างไรก็ตามนะคะ ลุงพลไลฟ์หลังรู้ข่าว ทีมทนายถอนตัว พูดกำกวมเรื่องราวจะเป็นอย่างไรคงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ